สวัสดีครับ ผมขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้ เล็กๆของผมเพื่อ เพื่ออธิบายนะครับ คือ กับข่าวที่เกิดขึ้นแล้วก็สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับผม ขอโทษแฟนเพลงทุกคนนะครับ ขอโทษต้นสังกัดนะครับขอโทษครอบครัวนะครับ ขอโทษที่ทำให้ผิดหวังนะครับแล้วก็ขอโทษที่ทำให้ทุกคนเสียความรู้สึกนะครับ จากสิ่งที่เกิดขึ้นผมขอน้อมรับ ความผิดทั้งหมดนะครับไม่มีคำแก้ไม่มีคำแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่าอยากใช้พื้นที่เล็กๆเพื่อ เพื่ออธิบาย บางอย่างในส่วนของผมนะครับ กับข่าวที่เกิดขึ้นมันหลายกระแสมากกระแสหนึ่งคือ สถานะที่เกิดขึ้น สถานะของผมกับครอบครัวตอนนี้คือที่ผ่านมาผมแยกบ้านมาแล้ว สองปีนะครับ ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันกับพี่จูนมาสองปีแล้วนะครับได้ย้ายกลับมาอยู่บ้านคุณแม่นะครับแล้วก็ แล้วก็มีการพูดคุยกันเรื่องหย่ามาโดยตลอดนะครับ ล่าสุดเมื่อสองวันที่แล้วก็เพิ่งได้คุยเรื่องหย่ากัน ว่าตกลงว่าภายในสิ้นเดือนนี้ จะพยายามเคลียร์ทุกอย่างให้จบนะครับแล้วก็ แต่ว่าผมขอไม่พูด เรื่องของ การหย่า หรือรายละเอียดของครอบครัวเพราะว่ามันเป็นเรื่องเรื่องละเอียดอ่อนนะครับมันอาจจะต้องมีการคุยกันและตกลงกันอีก สักพักหนึ่งนะครับ ส่วนกระแสที่สองคือกระแสของการที่ ผมสร้างภาพ ผมไม่ดูแลลูก ผมเอาเงินไปเปย์ผู้หญิงนะครับ ตั้งแต่ผมแยกบ้านออกมาสองปี ที่ผ่านมา เงินทุกบาททุกสตางค์จากการเล่นคอนเสิร์ต เงินทุกบาททุกสตางค์จาก งานทั้งหมดที่ ที่เห็นในวงการบันเทิง เงินทุกบาททุกสตางค์ไม่เคยผ่านมือผมนะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่แกรมมี่จ่ายเนี่ย จะจ่ายสู่พี่จูนนะครับจ่ายเข้าบ้านซึ่งผมจะไม่ได้จับเงินนั้นแม้แต่บาทเดียว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของการ ของรายได้ทั้งหมด ส่วนเรื่องลูกที่ผมไม่มีเวลาไปดูแลผมอยากอธิบายว่า ด้วยคิวงานที่เยอะเนี่ยจริงๆแล้วทุกวันที่เป็นคิวงานวันที่ว่างของผมผมจะเอาเวลาไปดูแลลูกตลอดถ้าใครตาม Facebook ส่วนตัวของผม จะเห็นว่าทุกวันที่เป็นวันว่างผมแทบจะอยู่กับลูก ตลอดนะครับ และไม่ว่าสถานการณ์จากนี้ผม จะเกิดอะไรขึ้นผมก็ยังจะดูแลน้องมินต่อไปอย่างดีที่สุดนะครับ ท้ายที่สุดนี้ผมขอโทษนะครับขอโทษทุกคนที่ทำให้ผิดหวังนะครับขอโทษ จากใจเลยนะครับ ขอโทษที่ ทำสิ่งไม่ดีในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ